สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องสัญลักษณ์ของอาเซียน อาเซียนความหมายคืออะไร อาเซียนเป็นองค์กรระหว่างประเทศ ที่ร่วมมือกันพัฒนาเศรษฐกิจ สังคม และวัฒนธรรม อาเซียนความหมายคืออะไร อาเซียนเป็นองค์กรระหว่างประเทศ ที่ร่วมมือกันพัฒนาเศรษฐกิจ สังคม และวัฒนธรรม สัญลักษณ์ของอาเซียน รวงข้าว10ต้น หมายถึง ความร่วมมือร่วมใจเป็นหนึ่งเดียวกันในกลุ่มสมาชิก10ประเทศ สีแดง หมายถึง ความกล้าหาญและความก้าวหน้า สีน้ำเงิน หมายถึง สันติภาพและความมั่นคง สีขาว ความหมาย ความบริสุทธิ์ สีเหลือง หมายถึง ความเจริญรุ่งเรือง ตั้งใจเรียนนะครับเด็กๆ ไว้พบกันใหม่ครั้งต่อไปครับ